ลูกบ้านเลยว่าแม่ผู้ใหญ่ได้ยินเสียงปืนดังคนผิดกันแห้งๆค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกผมอยู่ว่าผู้ใหญ่บ้านครับโทรแจ้งตำรวจให้ผมแน่แล้วผมเราเลยบอก นี่คุณนายครับผู้กอง พอผมมาฮอดถึงบ้านนะครับก็มันก็มาเห็นสภาพนี่แหละครับผมเขามาทำงานครับตอนเช้า
อืม คนตายนี่เป็นใครยังไงครับ
เป็น คุณนายเป็นเฒ่าแก่ผมนี่แหละครับ
อืม
ผมมาเฮ็ดงานประจำให้เพิ่นนะอยู่เป็นดูคนดูแลสวนอยู่นี่อยู่บ้านหลังนี้แหละครับ
ครับ อืมเพื่อนมีปัญหาอะไรยังไงครับพี่
ผมก็บ่บ่เรื่องส่วนตัวผมก็บ่ใครฮู้นำเพิ่นนะครับแต่ปกติก็เพิ่นก็บ่เคยมีปัญหาหยังครับเพิ่นก็อยู่นำกันดีๆนะครับ
อืม อืมแล้วตอนเกิดเหตุนี่มันเป็นยังไงมาไง
ตอนเกิดเหตุผมก็บ่ได้อยู่นี่ครับผม
อืม
คือผมเลิกงานผมก็ต้องกลับออกไปบ้านบ้านครับตอนเช้าค่อยมา
อืม ครับล่าสุดพี่เห็นแกตอนช่วงกี่โมง
ผมมาเจ็ดโมงครับเขามานี่เจ็ดโมงเช้า
อื ม ครับ
ผมมาเห็นสภาพผมก็เลยกลับขึ้นไปบอกผู้ใหญ่บ้านอีกแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านบอกโทรให้แต่โทรหาตำรวจจริงๆนะครับ
อืมแล้วเมื่อคืนเมื่อวานก็ยังเหตุปกติ
ครับเมื่อวานผมกับผมมาทำงานปกติเพิ่นก็อยู่นำกันปกติอยู่ครับ
ตอนมีเสียงปืนนี่พี่ได้ยินไหม
เพราะว่าผมผมกลับบ้านแล้วครับผมไม่ได้อยู่นี่
อ๋อ
คือผมไปกลับนะครับไปทำงานไปกลับ
ครับ สามสามศพนี่มีใครบ้างครับ
ก็มี คุณนายก็มีผู้กองกับอ่าป้าเพิ่นเพิ่นเป็นเอื้อยเพิ่นนะครับเพิ่นเป็นป้า
อ๋อครับ
ผมก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปไปหาผู้ใหญ่บ้านผมว่าผู้ใหญ่ช่วยโทรหาตำรวจให้ผมแน่แจ้งตำรวจให้ผมแน่ว่าอยู่บ้านหลังนั้นมีมีคนนอนจมกองเลือดอย่างผมก็เลยบอกเพิ่นไปจังซี่นะครับ
เออ เราเห็นกี่คน
ผมเห็นคนเดียวครับตอนผมเข้ามาแต่ที่นอนอยู่หันสามคนพร้อมกันจังซี่แหละ
อ่าแล้ว ทะเลาะกันบ่อยไหม
ก็มีแน่นิดหน่อยครับกับบ่ได้
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไร
ก็เรื่องในครอบครัวจังซี่แหละครับบ่เฮ็ดทำงานแน่บ่ <laughs> แต่เรื่องอื่นบ่ใครมีปัญหานะครับผม
เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องปกติครอบครัว
ครับคำแบบ ครับครอบครัว
อ๋อ คาดว่าเกิดจากอะไรเท่าที่ทำงานนานหรือยังเนี่ย
อันนี้ สองสามปีนะครับ
เออ อ่าคาดว่าน่าจะเกิดจากเรื่องอะไรเพราะอยู่สองสามปีนี่น่าจะดูออกแล้ว
ผม ผมก็บ่รู้คือกันครับตอนนี้เพราะว่าเพิ่นมันหลายอย่างครับผมส่วนมากเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่บ้านเพิ่นก็ต้องเข้าไปดูแลหอเพิ่นพุ่นนำเพิ่นก็แค่มานอนจังซี่ก็มีครับ
อ๋อแกแกมีหอพักอยู่ไหน
อยู่อุดรครับซอยสามัคคีครับ
อยู่ในเมืองเหรอ
เพราะว่าเมื่อวานนี้
อืม
ผู้ใหญ่บ้านอยู่บ้านในได้ยินลูกบ้านไปขายไข่มดแดง
ครับ
ลูกบ้านเลยว่าแม่ผู้ใหญ่ได้ยินเสียงปืนดังคนผิดกันแห้งๆพะนะ
จักทุ่มครับ
ประมาณหกโมงกว่าสี่ทุ่มนี่ล่ะ
อ๋อครับ
จ้ะแต่ว่า
สามนัดสามนัดบ่
ปืนหานัดประสันเขาว่า
อ๋อครับ
บัดนี้ผู้ใหญ่บ้านก็บ่กล้าปกติเราเรื่องกับเพิ่นนะมีไล่มีหยังเพิ่น
อ๋อ ครับ
แต่เพิ่นเป็นคนบ่ใครให้คนนอกสุงสิง
อ๋อ
คืออยู่ตั้งใจอยู่ว่าสิไล่มาถามเพิ่นอยู่แต่ก็บ่กล้า
อ๋อ อ๋อ
บัดนี้พอสองทุ่มก็เลยมาเฮือนนี่เฮือนผู้ใหญ่บ้านนะ
ครับ
ก็เลยมาเฮือนบัดนี้ก็เลยมาเปิดประตูหลังบ้านส่องเบิ่งไฟมีไฟอยู่แล้วกัน
ครับ ครับ
มีไฟแล้วก็บ่ได้ยินเสียงคน
ครับ
ก็เลยคิดว่าเพิ่นคือสิสงบแล้ว
อ๋อ
บัดนี้ตื่นตีสองครึ่งไปตลาด
ครับ
ก็บ่มีเหตุการณ์หยังผิดปกติ
เออ
จนกว่าเจ็ดโมงถ้าคนสวนเพิ่นไปแกล้งผู้ใหญ่บ้านว่า
อ๋อ
อันเจ้านายเพิ่นถือยิงสามศพนอนอยู่เฮือนว่าซั่นก็จังได้มาเบิ่งนี่ล่ะค่ะ
อ๋อ เอ่อคาดว่าเพิ่นสิทะเลาะกันแม่นบ่ปัญหาครอบครัว
แม่น คิดว่าสิทะเลาะ
เออมีผู้ใดเสียชีวิตนะครับมีเล่า
ก็มี มีผัวมีเมียแล้วก็มีคนแม่บ้าน
แม่บ้าน
แม่บ้านนี่ก็เป็นญาติเด้ เพิ่นเอาญาติมาเป็นแม่บ้านกำลังเตรียมห่อข้าวต้ม
อ๋อ น่าจะผิดกันผัวเมียผิดกันแล้วญาติเขาไปห้าม
แม่นค่ะ จ้ะ
อ๋อแล้วเพิ่นสิจัดงานอิหยังมื้ออื่นนี่
เมื่ออื่นนี่เป็นงานวันเกิดคุณนายหมูค่ะ
อ๋อ
งานวันเกิดคุณนายหมูแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่
อ๋อหลังอยู่ข้างกันเนาะ
จ้ะขึ้นบ้านใหม่หลังนั้นเพิ่งสร้างเสร็จ
อ๋อ
จ้ะ
ก็เตรียมซื้อน้ำซื้อหยังมาเฮ็ดกับข้าวเนาะ
จ้ะซื้อน้ำซื้อเหล้าซื้อกับข้าวมาหมดเรียบร้อย
อืมก็มาผิดกันก่อนก็เลยเป็นเหตุสลด
จ้ะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ